สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง สำหรับวันนี้นะจ๊ะเราก็จะมารีวิวเครื่องประดับของแมรี่นั่นเอง ซึ่งบอกเลยเป็นเครื่องประดับที่สวยมาก แล้ว skin นางก็แบบสวยไม่ไหวดิ โอเคจ้ะวันนี้นะจ๊ะเราก็จะมารีวิวเครื่องประดับของนางกันนะคะ เพราะว่า skin อะ ฉันไม่มีเกลือซื้อพอ ตอนแรกอะฉันกะว่าฉันจะซื้อเก็บไว้ซื้อเวลาแนระดับ เอส เอส แต่ว่ามันไม่น่าแบบ มันไม่น่าซื้อน่าจะสุ่มแล้ว <laughs> เพราะว่า skin นี้มาแทนเนาะ ก็น่าจะสุ่มนะจ๊ะ แต่เราก็ไม่หวังอะไรเลย เพราะว่า เราไม่มีทางได้แน่นอนจ้ะล้านเปอร์เซ็นต์โอเค วันนี้ก็จะมารีวิว skin เอ้ยไม่ใช่สิ skin อะไรล่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรีวิวเครื่องประดับของแมรี่นะจ๊ะ โอ้โหแหลกมาก เป็นเครื่องประดับที่แบบสวยมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อกันเลยนะจ๊ะ ทาดาหุย โอ้โห เกลือดิฉันค่อนข้างที่จะสวยงาม <laughs> อ้อยอีดอกเกลือไม่ไหวเลย เกลือเหลือแค่ห้าสิบสองเองอะเสียใจ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเครื่องประดับนางจะเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวกับเครื่องไม่ใช่สิ skin ระดับ B นะจ๊ะ เพราะว่าดิฉันไม่มี skin ระดับ A เลยเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ซื้อเลย โอเค จะมาใส่เครื่องประดับกันนะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมน่าสนใจแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปลองเอ่อทดสอบเครื่องประดับกันดูดีกว่านะจ๊ะว่าเครื่องประดับเป็นไงบ้างเนาะ อ่าอันนี้ได้เครื่องเครื่องแต่งกายใหม่ของเวลามันจ้ะก็ขออนุญาตใส่นิดนึง ใส่ก่อน โอ้ ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องประดับนั้นจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะในเกมเนาะเดี๋ยวดูก่อนจะปรับสูงหรือเปล่า โอเคจ้ะสูงไปลุย เราจะจะทำการเล่น แบบฝึกซ้อมนะจ๊ะหาที่ไม่แหลกแล้วกัน อันนี้แล้วกัน โอเค ตื่นเต้นมากตื่นเต้นตื่นเต้น ไปจ้าแมรี่อยู่ไหนแมรี่นี่ไง เราจะมาลองรีวิวเครื่องประดับนางดูนะคะว่านางสวยหรือเปล่าแต่บอกเดี๋ยวว่าเอฟเฟกต์นางคือปังประปังปี้เหลือเกินสวยมากแล้วเข้ากับ skin ราชินีโพแดงคือแบบอีดอกปังมาก เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะจ๊ะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยนางจะเป็นยังไงบ้างอันนี้แค่ทดสอบเฉยๆนะเดี๋ยวจะไปเล่นจริงๆก็อีกทีก็ตาหน้านะจ๊ะอันนี้ลองแบบเออลองทดสอบก่อนเพราะว่าเวลาส่องกระจกแบบในเกมจริงๆมันจะไม่เห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เร็วๆตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วเร็วๆมาแล้ว โอ้โอ้สวยมาก นี่ระดับ A นะฉันจะบอก ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะวิ่งก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบมรกตเฉยๆ เราดูกระจกกันดีกว่า ถ้าโห โอ้โหแหลกมากแม่ <laughs> กระจกแหลกมาก ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีปลาโลมาด้วยเห็นปะ เป็นปลาโลมาแล้วก็จะเป็นแบบอืมพื้นพื้นที่ก็แบบอืมเป็นปลาโลมาเลยอ่ะ มันเหมือนกับการ์ตูนนี้เลยปะ เออก็สวยสิจ้าแต่เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะจ๊ะสำหรับเครื่องประดับนี้นะคะก็มันไม่ก็มันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเป็นเครื่องประดับระดับ A นะจ๊ะไม่ใช่ระดับ S เนาะ แต่ก็สวยแหละ มันก็สวยมากๆดูสิเราลองระดับไกลๆบ้างเห็นปะหนีตอนมันก็จะมีแบบ นี่เห็นปะอ่ามันจะมีแบบฟ้าๆด้วยเราลองระดับไกลดู เออระดับไกลก็เหมือนปกตินะจ๊ะไม่มีอะไรมาก ก็แต่บอกว่าสวยนะคุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเคทุกคนก็ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมจริงกันดีกว่าวะว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปรอย ไปรอยเครื่องประดับจริงๆพวกอีดอกสวยมาก
Two hours later.
อายมากบอกเลย เล่นแพ้นี่คืออายนะจ๊ะเปลี่ยนแมรี่ก่อน โอ้มี skin อื่นไหมเนี่ยฉันรู้สึกเบื่อ skin นี้จัง อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็อืมก็เฉยๆนะ เอออันนี้อันนี้ก็มันมันก็มันก็ไม่แปลกหรอก อ่าเดี๋ยว เดี๋ยววันไหนเราได้ skin นี้เราจะมารีวิวให้ดูนะ โอ้พระเจ้าเรือฉันสวยมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ใช้ skin นี้แหละอืมสวยละสวยละ เราจะ โอเคบิงถูกแล้วไปเลยมาแล้ว มาเดี๋ยวเวลาเขาสูบเกมแบบจริงจัง เอาจริงมากถ้าเครื่องประดับนางมีแบบพวกเอฟเฟกต์แบบน่ะมีเอฟเฟกต์แบบยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอฟเฟกต์ที่แบบ ออกไปแบบเหมือนเหมือนเวลาแน่อะ มันจะสวยกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้มันดูเฉยๆมาก ตรงไหนมีคนบ้างจ้ามีคนหรือเปล่าแต่ตรงนี้น่ะ มีคนไหมจ้าฮัลโหล อุ้ยบัลเล่ บัลเล่อุ้ยดอกวิ่งสวนนะวิ่งสวนเอาไงกระจกไปเลยสิคะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อุ้ยน่าวางเครื่องประดับว่ะอ้าวเครื่องประดับเรานี่หว่าไม่ใช่เครื่องประดับนาง ไปไหนแล้ววะ เอ้าอันนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวตีออกก่อนแหมอีดอกเก็บทันแล้วมันไปไหนเนี่ยอ๋ออีมันเลยอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวนะ เธอจะทำอะไร เธอจะวางเครื่องอย่างนั้นน่ะเหรอ อุ้ยอุ้ยอย่าอย่า อ้าวเต้นก็สวยสิคะเต้นก็ อุ้ยตีช้าตีช้าตีช้าเดี๋ยวเจอเจอฉันแน่ เจอฉันแน่เจอฉันแน่เงาก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้นะจ๊ะ เงาก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้นะจ๊ะ พังก่อนจ้า โอเคไปเก็บต่อ ยุคนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาน่าจะได้มาจากเจเดอร์ ก็นั่งเลยสิคะ เสียดายอ่ะคือถ้าสมมติว่าฉันมี skin นะ เสียดายเสียดาย เพราะว่าอันนี้คือโหลดมาไล่แก้ปีที่แล้วเอง โหลดมาตั้งแต่ปีที่แล้วมึงเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญแล้ว ตอนนี้โหหูขึ้นนะคะใครมาช่วยเอ่ย ใครมาช่วยจ้าใครมาช่วยใครมาช่วย วิอีอีราตกอุ้ยตกใจหมดอีดอก อ้าว นั่นก็สดสิ นี่แน่ขอซ้ำตัวเดิมก่อนนะจ๊ะให้นางแบบอีกแล้วนะ อียังไม่เข็ดอีนี่ยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะ อ้าว อะไรอ่ะ อะไรน่ะ ฉันมีบิงฉันมีบิงฉันมีบิงอืมแรงเครื่องสุดท้ายเดี๋ยวอีปวกเอ็มม่ามันจะแพ้เก้าอี้ เดี๋ยวต้องพังก่อนนะคะ พังก่อนพังก่อนเออแทะปวกไปเลยสิ อ่ะแทะได้ไหมแทะได้แทะไปแทะได้แทะไปเกิดก็แลกกับแผลหนึ่งนะจ๊ะ โอเคค่ะซ่อมเออซ่อมได้ซ่อมได้ถือว่าดีแล้ว อีอีเอด้ายังยังไม่เข็ดอีก
Nope.
ยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมยังไม่เข็ด อืมอืม
Nope.
อุ้ยไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละอีอีมันเล่มันจะหิวละอีมันเล่จะหิวได้อย่าอย่าเอออย่าเพิ่งลุกใจเย็น โอ้โหอีปวก อีนี่อืมนาดานจริงๆนาดานก็ตุยไปนะจ๊ะ มันน่ามากอะคือแบบแทะต่อหน้าต่อตาเลยอะ ตอนนี้เอด้าอยู่ไหนเราไม่รู้ เอด้าอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ้าวอีพึ่ง อีพึ่งมาแทนอีพึ่งมาแทน อ้าวก็ล้มไปเลยสิคะแรงเครื่องสุดท้ายแรงเครื่องสุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวขอสับอีปวกนั่งก่อน อ่าบัลเล่เธอทำอะไรเราเราเห็นเธอนะบัลเล่นะ อยู่งั้นใช่ไหมเราดูนะบัลเล่ว่าเธออยู่งั้นนะ เธอคิดว่าเธอจะรอดอย่างนั้นเออคิดว่าจะรอดอย่างนั้นน่ะหรอฮะ คิดว่าจะรอดอย่างนั้นน่ะหรอฮะคิดว่าจะรอดหรอ ไม่มีทางอ้าวอีดอกติดเออไม่เป็นไรข้ามไปสิคะ นี่เอดาเธอต้องไปช่วยนะอีนะอีอีเอมม่านะอีปวกนั่นน่ะ โอ้ยไม่ปั่นไฟกันเลยอ่ะได้เวลาขิดแล้วนะคะตัวนี้ ขิดไปเลยจ้า ขอพังเครื่องก่อนอื้อหืออีดอกช้ามากอ่ะ นางน่าจะไปฮิวนัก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  นั่นไงฉันเห็น ฉันเห็นวิญญาณฉันฉันเห็นวิญญาณฉันเห็นวิญญาณอ้าวสวัสดีจ้ะอันนี้ต่อไปนักกีนักกีวิทยาโอก็เก็บสีสวยๆเลยจ้า อย่าเพิ่งยอมแพ้นะเธอฉันขอเช็คเครื่องประดับมันก่อน จะบอกว่าเครื่องประดับนี้สวยอยู่นะสวยมากเลยอ่ะ แต่ถ้ามีเอฟเฟกต์นิดนึงก็จะดีนะแค่เอออ้าว ยอมแพ้เฉยเลย โอ้ยยอมแพ้เฉยแต่บอกเลยว่าสวยมากเครื่องประดับนี้คือแบบเอาไปเลยจ้าสิบสิบเลย ไม่สิเก้าเก้าเต็มสิบ ถ้ามันมีเครื่องแบบเอฟเฟกต์นิดนึงมันก็จะสวยมันก็จะคุ้มแต่นี่คือไม่มีไม่รู้ว่างบอะไรนะเดฟ สวยมากบอกเลยว่าสวยมากเลยนะจ๊ะสำหรับแมรี่ สวยอะชอบ สวยมากสวยแบบอืมสวย โอ้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย นี่เราไปซื้อใช้กันนะสวยมากเลยเครื่องประดับนี้เนี่ย เอาไปเลยสิบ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 โอ